ขอนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ น้อมกราบพระอาจารย์ที่รับลาและนามพ่อผู้ให้ ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงญาณทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเสียงกล่าว เคารพในสัจธรรมแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด จะ นมัสการพระคุณเจ้าเจริญพระสัทธรรม ความเป็นจริงตลอดกาลตลอดเวลาต่อสรรพดวงจิตดวงญาณทั้งหมด ที่รับรู้รับทราบตลอดถึงญาติมิตรพี่น้องกลุ่มหมอปัญญาวิมุตติ นำโดยแม่สุรัตน์และทีมหมอและญาติมิตรพี่น้องทุกทุกท่าน ช่วงสายเป็นช่วงเวลาของการ ได้มา เพิ่มองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จิตเป็น ธรรม จิตเป็นแก่นของ พระธรรมจิตเป็นพระศาสนา เพราะนั้นเมื่อพูดถึงพระศาสนา ที่บ่งชี้ถึงความเป็นผู้ตื่น ผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน รู้อะไรตื่น อย่างไรเบิกบานอย่างไรนั่นแหละก็คือเป็น สิ่งที่ คำเป็นคำสอน คำสอน ภาษาบาลีเรียกว่า สาธนัง สาธนังก็คือคำสอน พุทธะก็คือ ของผู้ตื่นแล้ว ดังนั้นคำว่าพุทธศาสนา แปลว่าคำสอนของพุทธะคำสอนของผู้ตื่นแล้ว ซึ่งไม่ใช่เป็นคำสอนของ คำสอนทั่วไป ศาสนาพุทธ ก็คือคำสอนของพุทธะ ปรากฏขึ้นมาเพราะมีผู้ตื่นแล้วได้นำความจริงนั้นมา เปิดเผย มาประกาศมาชี้บอกมาถ่ายทอด ผู้ที่นำความจริงนี้มาถ่ายทอด ก็ชื่อว่าพุทธะ เมื่อตรัสรู้เองโดย ปัญญา อันชอบเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ แล้วก็โดยสัจจะที่ตั้ง เพื่อยังดวงจิตให้พ้นจากวัฏฏะ หรือเพื่อ ให้สัตว์ ที่เวียนว่ายในวัฏฏะทุกข์ได้รู้แจ้งธรรมด้วย หรือ ตั้งว่าให้ สัพพะดวงจิต ข้ามห่วงโอคะได้ด้วย นั้นเป็นสัจจะที่ตั้งจากองค์พุทธะ ที่ได้ตั้งมา เป็นสัจจะที่ไม่อาจจะล้มเลิก ไม่อาจจะเพิกถอน ไม่อาจจะมีผู้ใด ใครผู้หนึ่ง จะทำลายสัจจะ ความ ตั้ง ด้วยดีแล้วจากจิต ที่พร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้ ศาสนาที่เป็นเช่นนี้ จะเป็นศาสนาที่ถูกทำลาย ไม่ได้ เพราะเมื่อตั้งแล้วก็คือตั้ง โดยไม่มีการล้มเลิกไม่มีใครจะทำลายเพิกถอน ไม่มีใครจะคัดค้าน หรือเปลี่ยนเป็นอื่นได้ เมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศ พระสัจธรรมความเป็นจริงตลอดกาลนี้เมื่อวันเพ็ญเดือนแปด ชื่อว่าวันอาสาฬหบูชา นั้นก็คือเป็นการประกาศ ความเป็นจริง ศาสนาก็ปรากฏขึ้นมา เมื่อมีผู้รู้เห็นตาม นั่นคือศาสนา ศาสนาพุทธ เป็นคำสอนที่เป็นจริงตลอด ทนต่อการพิสูจน์ ทนต่อการ เข้ามา ทำให้ประจักษ์แจ้งได้ จึงไม่ใช่เป็นเรื่องข้างนอกไม่ใช่เป็นเรื่องของ นามธาตุรูปธาตุ แต่เป็นเรื่องของธรรมธาตุ เป็นเรื่องของแก่นธรรม ซึ่งก็คือจิตนั่นเอง เพราะนั้นศาสนาพุทธก็คือเป็นเรื่องของจิต จิตซึ่งเป็นต้นธาตุต้นธรรม จิตนั้นเป็นธรรม จิตนั้นเป็นธรรมะจิตนั้นเป็นพุทธะจิตนั้นเป็นสังฆะ ธรรมะมีอยู่แล้ว พุทธะก็คือจิตที่ประจักษ์แจ้งความเป็นจริง ชื่อว่าพุทธะ สังฆะก็ การกลับมารวมเป็นหนึ่ง เป็นหมู่เดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ชื่อว่าเป็นสังฆะ ศาสนาพุทธ ประกอบด้วย องค์ทั้งสามชื่อว่า ไตรรัตนะ หรือรัตนตรัย ความเป็น สิ่งประเสริฐสามประการหรือความเป็น สิ่งที่มีคุณค่าอันสูงสุดสามประการ หรือแก้วสามประการ มีพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ โดยทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น เป็นจริงอยู่ ที่จิต ไม่ใช่ที่อื่น ไม่ใช่ข้างนอก ข้างนอกเป็นการสร้างขึ้นมา แล้วถึงกาลเวลาก็สลายหายไปเป็นจริงเช่นนั้น เพราะนั้นคำว่าศาสนาพุทธจึงเป็นสิ่งที่ทำลายไม่ได้ เพราะเป็นอมตะ ศาสนาพุทธ ปรากฏเมื่อไหร่ ก็เมื่อมีผู้ รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา แล้วนำความจริงนี้มาเปิดเผย มีผู้รู้ตามเห็นตาม ศาสนาพุทธ ก็เบ่งบาน นับแต่กาลนั้น สมัยพุทธกาลนับตั้งแต่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธะ ประกาศความจริง โดยความเป็นจริงตลอดกาลตลอดเวลานั้น ชื่อว่า ทรงยังจักคือทำให้หมุนไป ยัง เทวดาและมนุษย์ ได้รู้ธรรมาภิสมัย รู้แจ้งเห็นจริงตาม ศาสนาพุทธ คือความเป็นเช่นนี้ เป็นเรื่องของ ภายในล้วนๆไม่ใช่ภายนอก เมื่อจิตรู้แจ้งธรรม ก็คือรู้แจ้งจิต ศาสนาพุทธก็ปรากฏขึ้นมา ปรากฏอย่างนี้ ความจริงก็ คือว่า มีความพร้อมพรั่ง แห่งความเป็น พระรัตนตรัย แต่ก่อนหน้านั้น ก็มีแต่ไม่ครบองค์ มีธรรมรัตนะอยู่ไม่เคยหายไปไหน จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามทีธรรมธาตุนี้มีอยู่แล้วนั่นเดียว เรียกว่าธรรมรัตนะ พระพุทธเจ้าทรง รู้แจ้งความเป็นจริงนี้ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะ พุทธรัตนะก็ปรากฏขึ้นมา ตราบใดที่ไม่มีผู้รู้ตามเห็นตาม ในความเป็นจริงนี้ รัตนะ ทั้งสามก็ไม่ครบองค์ แต่เมื่อมีผู้รู้ตามเห็นตามณ การนั้นชื่อว่า ติ รัตนะหรือรัตนตรัย ได้ปรากฏพร้อมพรั่ง ได้สมบูรณ์แห่งองค์ทั้งสาม ความเป็นอย่างนี้ เป็นความจริง โดยมีเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยทั้งหมด เกิดจากสัจจะที่ตั้ง เมื่อสัจจะที่ตั้งตั้งโดยองค์ความรู้ที่พรั่งพร้อม ความเป็นไปแห่งธรรมความเป็นไปแห่ง ความเป็นอย่าง อย่างนี้ จึงเป็นไปพร้อม เมื่อหมดยุคสมัย แห่งศาสดาผู้ทำหน้าที่สอน คำว่าศาสดา ก็คือครู ครูผู้สอน เพราะนั้นเมื่อมีพระศาสดาที่เป็นพุทธะอุบัติขึ้นมาก็ทำหน้าที่ หมดกาลหมดยุคก็หมด หน้าที่ ปล่อยให้พุทธะใหม่ได้ทำหน้าที่ต่อ จึงเป็นเรียกว่าเป็นยุค เป็นกาล เพราะนั้นการอุบัติขึ้นมา แห่งพระรัตนตรัย ก็เป็นยุคเป็นกาลแต่ธรรมรัตนะไม่เคย ธรรมรัตนะเท่านั้นที่เป็นแก่น ที่เป็นแก่นแห่ง พระไตร พระไตรรัตน์หรือรัตนตรัยนะ ทั้งหมดแห่งความเป็นธรรมก็รวมลงที่ ที่จิตเพราะนั้นจิตนั่นแหละก็คือเป็นแก่นเป็นธรรม จิตไม่เคยเป็นอะไรอื่น พุทธะก็ปรากฏที่จิตสังฆะก็ปรากฏที่จิต ธรรมะก็คือจิต ซึ่งมีอยู่ก่อน ผู้ที่รู้แจ้งจิตผู้แรกชื่อว่าพุทธะ ผู้ประกาศคำสอนนี้ ชื่อว่าศาสดา สัมมาสัมพุทธะ เมื่อมีผู้รู้แจ้งเห็นตาม ชื่อว่าสังฆะ ความเป็นอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ปรากฏ ได้ง่าย เพราะต้องอาศัยเหตุปัจจัยที่ต้องพร้อม อาศัยความสมบูรณ์พร้อม ทั้งหมดทั้งสิ้น พระบรมศาสดาอุบัติขึ้นมาแล้ว แต่การประกาศธรรมต้อง มีผู้ฟังที่พรั่งพร้อม ผู้ฟังไม่ปิด ไม่เปิดจิตรับธรรมการที่จะประจักษ์แจ้งแห่งธรรมก็เป็นไปได้ ตอนนี้ธรรมนี้ก็ยังเป็นไปอยู่ แต่เมื่อไม่มีการเปิดจิตรับธรรม ธรรมนี้ก็ไม่อาจ ที่จะมี ประสิทธิผลอะไรให้กับ ผู้ที่ ไม่พึงประสงค์ เพราะนั้นต้องมีความเกี่ยวพัน สืบเนื่อง เหตุปัจจัยที่ คล้องจองหรือล้อไปด้วยกัน เมื่อมีองค์พุทธะทำหน้าที่ประกาศความจริง ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่รับรู้รับทราบเปิดจิตรับธรรม ก็จะรู้แจ้งธรรมโดยไม่ยากโดยไม่ลำบาก ความเป็นไป พรั่งพร้อมสมบูรณ์ ขณะที่มีการตื่นรู้ขึ้นมา ความเป็นพุทธะความเป็นธรรมะความเป็นสังฆะ จึงพรั่งพร้อมสมบูรณ์โดย โดย บริบูรณ์สมบูรณ์ บริสุทธิ์อย่างยิ่งยวด ดังนั้นเราทั้งหลาย เมื่อยังไม่ ประจักษ์แจ้งความเป็นจริง ที่เคยเป็นมา ถ้าเป็นทางที่จะไปสู่ความหลุดพ้นได้ มันก็ได้รับผลไปนานแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือวางจิตผิด ดำเนินการผิด มีปฏิปทาที่ผิดเรียกว่ามิจฉาปฏิปทา ไม่ใช่สัมมาปฏิปทา ก็จะไม่อาจที่จะประสบผล ดังนั้นจงวางปฏิปทาเอาก่อน เดิน เครื่องใหม่ ใช้สัมมาปฏิปทา การดำเนินที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมามรรค เมื่อสัมมามรรคถูกต้อง สัมมาวิมุตติหลุดพ้นก็ถูกต้อง ความจริงนี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ก็เปิดจิตรับธรรมตอนนี้ รู้แจ้งความจริงตรงไปตรงมาตอนนี้ ก็จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องทำให้ยุ่งยาก แค่ ตื่นรู้หรือแค่รู้ตามความเป็นจริงเท่านั้น ธรรมะคือความเป็นจริงตลอดกาลตลอดเวลา รู้แจ้งธรรมก็คือรู้แจ้งความเป็นจริงที่มีอยู่ตลอดกาลตลอดเวลานั้น ไม่ใช่ไปทำขึ้นมา สิ่งที่ทำขึ้นมา จะเรียกว่าเป็นธรรม ที่เป็นความจริงถ่องแท้ไม่ได้ ความจริงถ่องแท้เป็นความจริงที่คงทน เป็นความจริงที่พ้นจาก ความแปรปรวนหรือเปลี่ยนแปลง เป็นความคงที่ เป็นความจริงที่ไม่มีความเปลี่ยนเป็นอื่น รู้แจ้งตอนนี้ก็จบสิ้นตอนนี้รู้แจ้งตอนนี้ก็ยุติการเรียนรู้ตอนนี้ รู้แจ้งตอนนี้ก็จบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัยตอนนี้ ดังนั้น พุทธศาสนา จึงเป็น คำสอนของพุทธะ ที่เอื้อประโยชน์ แก่ สัพพะดวงจิตดวงญาณทั้งหมด ไม่ว่า จะมีสมมตินับถือศาสนาใด แต่เมื่อเปิดจิตรับธรรมย่อมได้รับผล เท่ากัน ไม่ด้อยกว่ากัน จะเป็นเชื้อชาติศาสนาใด เป็นแค่สมมติเพราะแท้จริง ความบริสุทธิ์แห่งธรรม ก็คือเป็นจิตธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ทั้งหมดทั้งสิ้น รูปลักษณ์ข้างนอกเป็นสิ่งชั่วคราว นามธาตุคืออาการ ที่เป็นส่วนของนามไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความนึกความคิดความรู้ ก็เป็นสิ่งชั่วคราว เสมอภาคกัน ต่อสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั้งหมดไม่ได้แตกต่างกัน ไม่มีข้ออ้าง ว่าเรา ศึกษามาน้อย ว่าเราปฏิบัติ ไม่เต็มที่ ว่าเราทำบุญ ยังไม่สมบูรณ์ ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นแค่ความคิด เพราะความจริงแห่งจิตคือธรรมนั้น เป็นอยู่แล้ว เพียงแต่คอยเวลา ที่จะมาพิสูจน์ความจริงนี้ คอยเวลาที่จะมาประจักษ์แจ้งความเป็นจริงนี้ แล้วเวลานั้นเวลาไหนเวลาเมื่อไหร่กัน อดีตก็ผ่านไปแล้วนี้ใช่หรือ อนาคตสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะนั้นความจริงที่ว่านี้ต้องตรงหน้าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ รู้แจ้งตอนนี้นั่นแหละคือธรรม ไม่ต้องคอยคาดหวังมุ่งหมายว่าฟังธรรม เดี๋ยวจะรู้แจ้งธรรม ทำสิ่งนี้แล้วจะได้สิ่งนั้น นั่นเป็นความคิด แต่ความจริงนั่นหรือ เปิดจิตตอนนี้ ก็รู้แจ้งความจริงได้ตอนนี้ เพราะธรรมนี้ ไม่มี พักยกแห่งการเปิดความเป็นจริงพักยกแห่งการ แสดงความเป็นจริง มีแต่แสดงความเป็นจริงเปิดเผยความจริงตลอดกาลตลอดเวลา แค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้แจ้งจิต ก็จบสิ้นแห่งการเรียนรู้ได้ทันทีเพราะเต็มหัวใจในความเป็นจริง ความเป็นจริงเป็นเช่นไรก็รู้แจ้งได้ทั้งหมด ความเป็นจริงไม่มี ความ มากหรือยากหรือยุ่ง รู้ตรงๆในความเป็นจริง ความเป็นจริงที่คงที่ชื่อว่าธรรมธาตุอมตะธาตุ เป็นอยู่เช่นนั้นตลอดเป็นธาตุตั้งต้น ก่อนจะมีสรรพธรรม ก็มีธรรมที่ชื่อว่าธรรมธาตุหรือต้นธาตุนี้ เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายที่เพิ่งมีเพิ่งปรากฏ ไม่สด เดี๋ยวนั้น ก็เป็นสิ่งที่ เป็นสังขาร เป็นสิ่งที่ชื่อว่าอาการทั้งหมด แค่จิตไม่หลงไปกับอาการจิตทวนกระแสกลับมาตื่นรู้แจ้งจิต ก็จะรู้แจ้งธรรม ทั้งธรรมธาตุและธรรมชาติทั้งหมดทั้งสิ้นรู้แจ้งธรรมตามความจริงถึงความเป็นอนัตตาธรรม ก็หมดสิ้นสงสัย จบสิ้นการศึกษา พ้นจาก ทุกข์ ก็คือนามธาตุรูปธาตุอาการทั้งหลายพ้นจากวัฏฏะก็เช่นเดียวกันพ้นจากการเกิด พ้นจากทุกข์ได้ก็พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ไปด้วยกัน จะเรียกชื่อว่าวัฏฏะจะเรียกชื่อว่าทุกข์จะเรียกชื่อว่าการเกิด ก็เป็นสิ่งเดียวกัน ก็สิ่งที่ก่อกำเนิดเกิดได้ตามเหตุปัจจัยนั่นเอง พ้นเสียจากความกระเพื่อมไหว ก็ไม่ให้กล้าไม่ถือครอง แค่รู้ ว่าเป็นจริงเช่นนั้น โดยประจักษ์แจ้ง ไม่ เปลี่ยนเป็นอื่น ประจักษ์แจ้งโดยความคงที่ ไม่มีไหวรู้นี้ไม่มีไหวไม่มีไหลไม่มีหลง รู้นี้ คงที่ในความเป็นธาตุรู้ ธาตุรู้วิญญาณธาตุทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา แต่เพราะ ไหลหลงไปให้ค่ากับ อาการรู้ จึงหลงไหลไม่จบไม่สิ้น ทวนกระแสกลับ เป็นแค่ธาตุรู้ ไม่ไปกับอาการรู้ ก็จะจบสิ้นการศึกษา ศาสนาพุทธ เป็นศาสนา ของทุกดวงจิต ทุกดวงจิตต้องมารู้แจ้ง จิตเอง ไม่มีศาสนาอื่น จะเรียกว่าศาสนาสากลก็ได้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คลุมศาสนา ทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สุดที่จบ จะเวียนว่ายในวัฏทุกข์นับถือศาสนาใดแต่ต้อง กลับ มา รู้แจ้งจิตทั้งหมดจึงจบสิ้นวัฏฏะปิดวัฏฏะ จึงจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ที่รวมเป็นหนึ่งณต้นองค์ความรู้ แผ่ความจริงจากแก่นแก่นธาตุ ด้วยความจริงอันหมดจดด้วยความรู้อันยิ่งยวดบริสุทธิ์หมดจด ออกไปให้ไพศาล สำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตดวงญาณ ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดอนุใด ปรมาณูใดมิติใด ถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใด ด้วยความไม่รู้อวิชชาใดจงมลายสิ้นไปเถิด เพราะแท้จริงไม่เคยมีอะไรอยู่จริง จงประจักษ์แจ้งความจริงอย่างตรงไปตรงมารู้แจ้งตามความเป็นจริง จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้อย่างถาวรและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิด ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด อันเป็นสัจจะแห่งพุทธะหนึ่งเดียวกัน มาทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ปิดวัฏฏะทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่งามครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ